โครงการหนองบัวลำภู ราชินีข้าวเหนียว จังหวัดหนองบัวลำภู ได้กำหนดจุดยืนทางยุทธศาสตร์ ตามแผนพัฒนาจังหวัดหนองบัวลำภูด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประชาชน เพื่อพัฒนาข้าวซึ่งเป็นผลผลิตหลักของจังหวัด จึงได้ดำเนินโครงการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการผลิตข้าวเหนียวของจังหวัดหนองบัวลำภู ให้เป็นสินค้าเด่นของจังหวัด และสร้างความมั่นคงด้านอาหาร กิจกรรมในการดำเนินการ การส่งเสริมการปลูกข้าวเหนียวพันธุ์ดีปลอดสารพิษ โดยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีกข6ในพื้นที่ 25,000 ไร่ ถ่ายทอดความรู้เกษตรกรจำนวน 5,000 ราย ส่งเสริมการไถกลบตอซังหลังฤดูเก็บเกี่ยว โดยการจัดงานรณรงค์ไถกลบตอซังหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว จ้างเหมาไถกลบตอซัง พื้นที่ 4,600 ไร่ และสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด พื้นที่ 8,500 ไร่ ผลผลิตของโครงการ พื้นที่เหมาะสมในการปลูกข้าว 25,000 ไร่ ได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งปลูกข้าวเหนียวพันธุ์ดี เกษตรกร 1,000 ราย ได้รับการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยี การลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตข้าว พื้นที่นา 4,600 ไร่ ได้รับการส่งเสริมการไถกลบตอซังข้าวหลังฤดูเก็บเกี่ยว พื้นที่นา 8,500 ไร่ ได้รับการส่งเสริมการปลูกพืชปุ๋ยสด ผลลัพธ์ พื้นที่ปลูกข้าว 25,000 ไร่ของจังหวัดหนองบัวลำภู ได้พัฒนาให้เป็นแหล่งผลิตข้าวเหนียวพันธุ์ดี ให้เป็นสินค้าเด่นของจังหวัด สามารถสร้างความมั่นคงด้านอาหารของชุมชน ผลสำเร็จของโครงการ ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ดี เป็นแหล่งวัตถุดิบในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวที่สำคัญของจังหวัด ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต และเกษตรกรได้รับการเปลี่ยนถ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นข้าวพันธุ์ดี มีแนวโน้มผลผลิตเพิ่มมากขึ้น